สวัสดีค่ะทุกคน แม้วเยอรมนีLifestyle นะคะ วันนี้นะคะถ้าเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแมวนะคะ วันนี้นะคะ แมวพาทุกคนมาที่นี่ค่ะแหมร้านที่เคยมานะคะ ก็คือร้านชามค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้นะคะ แมวจะมาแนะนำเมนูเด็ดของร้านชามกันค่ะทุกคน เอ่อเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมนูเด็ดร้านชามเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ แล้ววันนี้นะคะเชฟเข้าครัวเองอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเชฟทำกับข้าวกันค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้เลยค่ะทุกคน โอเค ไปกัน
นี่คือบรรยากาศข้างในร้านของร้านชามนะคะทุกคน หลังล็อกดาวน์นี้เราก็สามารถที่จะนั่งในร้านกันได้นะคะทุกคน บรรยากาศในร้านนะคะก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากเลยค่ะทุกคน เราสามารถที่จะโทรมาสั่งจองที่หรือถามจองที่ไว้ก่อนได้นะคะ ร้านชามรับจัดงานเลี้ยงและงานเฉลิมฉลองต่างๆด้วยนะคะทุกคน เมนูแรกนะคะ เมนูหอยหวานค่ะทุกคน ที่เป็น เอ่อ signature ของร้านนะคะในตอนนี้นะคะ ตัวหอยมีความใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เนื้อแน่น แล้วก็ไม่มีความคาวด้วยค่ะ เพราะว่าเขาใส่สมุนไพรลงไปด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน สามารถโทรมาสั่งจองแล้วก็สอบถามได้ค่ะ เมนูนี้นะคะ เมนูหอยหวานค่ะทุกคน เมนูที่สองนะคะ เมนู signature นะคะ ก็คือไก่ผัดฉ่าสมุนไพรค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เมนูยอดฮิตนะคะ ที่ใครไปใครมายังไงก็ต้องสั่งนะคะ นั่นก็คือส้มตำค่ะทุกคน แต่ว่าที่แมวสั่งนี่เป็นส้มตำปูปลาร้าค่ะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เมนู signature นะคะ อีกเมนูหนึ่งของร้านชามนะคะ ก็คือปลาทอดกรอบกระเทียมพริกไทยค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน และเมนูที่ใครๆก็ไม่ลืมนะคะ ก็คือผัดไทยกุ้งสดค่ะทุกคน เมนูที่ขึ้นชื่ออีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือเมนูหมูกรอบผัดไฟแดงนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่คะน้าหรือว่าเราจะทำเป็นกะเพราหมูกรอบก็ได้นะคะทุกคน น่ากินมากค่ะ แล้วก็เผ็ดสะใจมากเลยนะคะทุกคน แต่ที่แมวสั่งในวันนี้นะคะ เป็นคะน้าหมูกรอบค่ะทุกคน สำหรับของหวานนะคะก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ อร่อยหวานชื่นใจมากค่ะ
ทุกคนคะ จบกันคลิปนี้แค่นี้นะคะ ในวันนี้นะคะ แมวขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็แมวฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย